โอกาสดีๆกลับมาอีกครั้ง ไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดี ไปเที่ยวภูเขา ไปเล่นน้ำไปเดินชายหาดไปหากินอาหาร อะไรกันดีไหม ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไป ไปตามภาษาไปไหนไปกันไม่ต้องมีห่วง โอกาสดีดีๆจะพลาดทำไม ก็ไปสิครับ จะรอทำไม ไปเที่ยวทะเลเที่ยวไปตามเกาะ ไปนอนอาบแดดกันดีไหม ไปหากินหอยกินปูกินปลา ที่ทะเลดีไหมไปไหนไปกัน จับมือกันไปเก็บกระเป๋า
ค่ะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินแตกนะครับ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
ภูหินร่องกล้า ระยะทางเดินวนรอบประมาณ2 กิโล
ค่ะ
แต่มันก็จะเป็นทางหินมันก็อาจจะใช้เวลาหน่อย ระยะทางอาจจะไม่ไกล
เดินไปเรื่อยๆ
ก็จะมีพวกกล้วยไม้ป่า
มอส
แต่ช่วงนี้มันยังไม่ออกดอก
มอสขึ้น
เมื่อกี้ถ่าย เหมือนอะไร งาช้างเดียวหรืออะไร เห็นใบ
อยากไปเที่ยวไหน ก็ไป จะอยู่ให้มันเหงาทำไม
ยังไม่ช่วง
ค่ะ เดินชมธรรมชาตินะคะ ลานหินแตก
เที่ยวทะเลเที่ยวไปตามเกาะไปนอนอาบแดดกันดีไหมไปหากินหอยกินปูกินปลาที่ทะเลดีไหมไปไหนไปกันจับไม้ไปกันเก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้งไปเที่ยวภูเขาดูทะเลหมอกไปเล่นน้ำตกไปหากินไก่ย่างส้มตำให้มันสนุกสุดๆกันเลย จะรอทำไมก็ไปสิครับ ก็ไปสิครับ โอกาสดีๆจะรอทำไม อยากเที่ยวภูเขา อยากเที่ยวน้ำตก อยากไปทะเล อยากไปเที่ยวไหน ก็ไป จะอยู่ให้มันเหงาทำไม ก็ไปสิครับ จะรอทำไม ก็ไปสิครับ ก็ไปสิครับ จะรอทำไม ก็ไปสิครับ จะรอทำไม ก็ไปสิครับ ก็ไปสิครับ โอกาสดีๆจะรอทำไม อยากเที่ยวภูเขา อยากเที่ยวน้ำตก อยากไปทะเล อยากไปเที่ยวไหน
เนี่ยดอกเล็กฮะ
ก็ไป จะอยู่ให้มันเหงา
พอใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีสีชมพูแจม
ก็ไปสิครับ จะรอทำไม
พอบานมาก็จะเป็นสีขาว เขาเรียกกุหลาบขาว กุหลาบขาวภูหินร่องกล้า ไม่มีชื่อบอก
ใช่ดอกไม้ป่าสารพัดเลยนะคะ
ไม้ป่า
ใช
แปลก่ๆมีดอกมีผล
มีดอกมีเป็นตุ่มแบบ เป็นเม็ด
นี่ไง
นี่เป็นแบบตูมนี่ยังไม่บานนะนี่
นี่ เห็นไหม
ใช่แบบตูม
ตอนตูมยังไม่บานเนี่ย
สวยมากเลย
พอบาน
แต่ไม่มีชื่อ
มาก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ไม่มีชื่อติดนะคะเสียดายมากเลย
อันนี้บานเต็มที่ จะได้ไม่มีชื่อนะ
ใช่
หายแปลกๆ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ สวยมากเลย
ไอ้ยาวๆนี่อาจจะเป็นเปลือกแต่พวกเนี้ย
ค่ะอาจจะเป็นต้
เป็น
นเฟิร์นสายพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าคะ
กล้วยไม้เนี่ย
สวยมากค่ะ ขึ้นตามป่า ตรงลานหินแตกนะคะ พันไม้สารพัดเลยค่ะ ไม้ป่า แต่เราก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ถ่ายเก็บไว้ดู นี่ก็ลูกอะไรไม่รู้ค่ะ เหลืองๆ ออกส้มๆนะคะ ลูกเล็กๆ คล้ายๆลูกแบบ ส้ม ส้มจี๊ดลูกเล็กๆ แต่ก็เล็กมากค่ะ นี่
ป้ายข้างหน้ามันบอกอะไรไม่จำไม่ได้ ว่าหินปุ่มหรือหินอุกาบาตหรือ หินต่างดาวอะไรเนี่ย
สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย มันเหมือนหินต่างดาว
จะเป็นลานหินปุ่มปะ
ลานหินต่างดาว
นี่ค่ะเป็นปุ่มๆนะคะลานหินปุ่มปะ
ปวดเยี่ยว ลานหินต่างดาว ปวดฉี่
นี่ค่ะ ลานหินนะคะ เป็นรอยแตก แยกเป็นทางตลอดทางที่เราเดินมาค่ะ สวยงามมากเลย
เนี่ยลานหิน
บริเวณใช่ค่ะ
แตกลาน
ธรรมชาติ มากเลยดูค่ะ เป็นหินปุ่มๆเต็มเลยนะคะ เห็นรอบๆแล้วก็รอยหินแตกแยกตลอดทางเลย
จะได้ไม่เอาโทรศัพท์มาไม่งั้นลงช็อต
โอกาสดีดีเอามาอีกครั้งไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดี ไปเที่ยวภูเขาไปเล่นน้ำตกกันดีไหม ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไป หัวเราะกันไปไปตามประสาไปไหนไปกัน ไม่ต้องมีห่วงโอกาสดีๆจะพลาดทำไมก็ไปสิครับ
ที่ชอบเดิน ศึกษาธรรมชาตินะคะ ดูพันธุ์ต้นไม้นานาชนิดนะคะไม้ป่า
น้ำมัน
แนะนำเลยค่ะที่นี่ลานหินแตกค่ะอยู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ก็ ยังไง สุดท้ายก็ต้องเติมไปเที่ยวทะเลเที่ยวไปตามเกาะ
ชมธรรมชาติสวยงามนะคะ ลานหินแตก
ไปนอนอาบแดดกันดีไหมไปไหนไปกัน
ถึงแล้วนะครับลานหินแตก
จับมือกันไป ไปหากินหอย
นะครับ
เนี่ย
กินปูกินปลาที่ทะเลดีไหมเก็บกระเป๋าไปยาวๆอีก
หินแตกเป็นช่องๆ
เยอะมากเลยค่ะ
ครั้ง ไปเที่ยวภูเขา ไปเล่นน้ำตกดูทะเลหมอก
นี่ เป็นช่องหินแตก
ให้มันสนุกสุขใจ
มาทางนี้ก็คือช่องหินแตกยาว
ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไปไปตามประสาไปไหนไปกันไม่ต้องมีห่วง โอกาสดีๆจะพลาดทำไมก็ไปสิครับจะรอทำไมน้ำมันมันก็แพงยังไงก็ต้องเติมสุดท้ายก็ต้องเติมไปเที่ยวทะเลเที่ยวไปตามเกาะไปนอนอาบแดด
ค่ะแล้วก็ถ่าย
ไปไหนไปกัน
พันไม้ต่างๆ
จับมือกันไป
ไว้ดูอยู่นะคะ
หากินหอยกินปูกินปลาที่ทะเลดีไหมเก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้ง
ก็โซนลานหินแตกค่ะเยอะมากค่ะ แต่เป็นทางยาวนะคะ
ไปเที่ยวภูเขาไปเล่นน้ำตก
ตลอด ทางค่ะยาวมาก
ดูทะเลหมอก ให้มันสนุกสุขใจ
ลานกว้างด้วยค่ะเดินสะดวกสบายนะคะ ประมาณ2 กิโลเมตรนะคะ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็ติดต่อเบอร์นี้ได้ค่ะ เวลาเรามาเดินอุทยานแห่งชาตินะภูหินร่องกล้า ก็จะมีเบอร์ ของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ไม่อันตรายนะคะทุกคน เขามีทางให้เดินมานะคะ ใครที่ชอบสาย ลุยชอบ ดูธรรมชาติ มาเลยค่ะที่นี่มาดูพันไม้ต่างๆนะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ลานหินแตกกว้างมากเลยค่ะ
มีหินก้อนใหญ่ๆ
อันนี้ใหญ่มากเลยเนาะแถวนี้ลานหินแตกแบบกว้างมากเลยเป็นทางยาวเลยดู โอ้ตรงโน้นอีก ยาวมากเลย
เหมือนไอหินสามวาฬแต่นั้นมันก้อนกลม
อันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ใหญ่อันนี้มัน ก้อนใหญ่ ยาวไม่ แต่ละส่วน
น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยเพราะไม่มีทางข้ามแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้น เฮียเตบอกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ที่เรามานี่ก็เป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ที่ภูหินร่องกล้านี่ก็อากาศเย็นค่ะเย็นสบายนะคะไม่ร้อน แล้วก็จะมีช่วงฝนเมื่อวานนี้ก็เจอฝนปรอยๆนะคะ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ
โอกาสดีดีกลับมาอีกครั้ง ไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดี น้ำมันก็แพงยังไงก็ต้องเติม สุดท้ายก็ต้องเติมไปไหนไปกัน จับมือกันไป ไปหากินหากินปูปลาที่ทะเลดีไหมเก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้ง
นี่ลานหินปุ่มนะคะ
ไปเที่ยวภูเขาน้ำตกดูทะเลมองให้มันสุขใจ ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไปไปตามภาษาไปไหนไปกัน ไม่ต้องมีห่วงโอกาสดีดีจะพลาดทำไม ก็ไปสิครับจะรอทำไม โอกาสดีดีกลับมาอีกครั้ง ไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดีเรื่องน้ำมันก็แพงยังไงก็ต้องเติม สุดท้ายก็ต้องเติมไปไหนไปกัน จับมือกันไป ไปหากินหอยกินปูกินปลาที่ทะเลดีไหม เก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้ง ไปเที่ยวภูเขาน้ำตกดูทะเลหมอกให้มันสุขใจ ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไป ไปตามประสาไปไหนไปกัน ไม่ต้องมีห่วงโอกาสดีที่จะพลาดทำไม ก็ไปสิครับจะรอทำไม โอกาสดีดีกลับมาอีกครั้ง ไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดี น้ำมันก็แพงยังไงก็ต้องเติม สุดท้ายก็ต้องเติมไปไหนไปกัน จับมือกันไป ไปหากินหอยกินปูกินปลาที่ทะเลดีไหม เก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้ง ไปเที่ยวภูเขาน้ำตกดูทะเลหมอกให้มันสุขใจ ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไปไปตามภาษาไปไหนไปกัน ไม่ต้องมีห่วงโอกาสดีที่จะพลาดทำไม ก็ไปสิครับจะรอทำไม โอกาสดีดีกลับมาอีกครั้ง ไปเที่ยวกันดีไหม ไปเที่ยวไหนกันดีเรื่องน้ำมันก็แพงยังไงก็ต้องเติม สุดท้ายก็ต้องเติมไปไหนไปกัน จับมือกันไป ไปหากินหอยกินปูกินปลาที่ทะเลดีไหม เก็บกระเป๋าไปยาวๆอีกครั้ง ไปเที่ยวภูเขาน้ำตกดูทะเลหมอกให้มันสุขใจ ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถไปหัวเราะกันไป ไปตามประ